หม้อราคา พันสองร้อย นะครับสำหรับ สี่ คนนะ แต่ตอนนี้ครับผมไปเช็คมาแล้ว ของหมดครับ ไม่รู้ว่าจะขายดีอะไรขนาดนี้ มัน สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อะ โฟกัสไม่ถนัดนะฮะ ประมาณนี้แหละ นี่เป็นของ QUECHUA นะ Decathlon ทนร้อน หนึ่งร้อยสิบ เอ้ย ร้อยองศานะครับ ก็ made in China อ่า แล้วก็ชุดจานนะฮะ เดี๋ยวมาดูชุดจาน ชุดจานนะครับ ชุดจานก็จะมี สี่จานนะ สี่จาน แดงสองนะครับ แล้วก็สีอะไรวะเนี่ย กลมมั้ง กลมสองนะฮะ ในส่วนของกระทะ กระทะ เห็นเขาว่าใช้แล้วมันร้อนไวนะครับ แล้วก็เคลือบมา เคลือบมาหนาอยู่ แม่งเคลือบมาดีอะนะฮะ เคลือบมาดี ส่วนอุปกรณ์นะครับ ช้อนมีดส้อมนะ โอเคนะครับ เนื้อวัสดุยืดหยุ่นนะ แล้วก็มีดก็ไม่คมมากนะครับ ไม่คมมาก แล้วส่วนส้อมก็ปลายส้อมก็ไม่ได้แหลมมากนะครับ เวลาแบบเด็กใช้แทงปากอะไรเงี้ยฮะ ก็จะไม่เข้าฮะ เพราะว่ามันไม่ได้คมอะไรมากมาย แต่พอออกแรงจิ้มเนื้อได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวด้านบนนะครับ เอาไว้รัดแล้วก็ถือ ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดหม้อราคา พันสองร้อย นะฮะ ตอนแรกว่าจะมาซื้อแหละ หมดแล้วนะครับ